โอ้ยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ลาบงัว ลาบงัวลาบงัว อยู่อัน ยังก่อนบัดที่นี่อยู่ซอย หยังบัดที่นี่ซอยหยังล่ะล่ะลืม
ก้อยเนื้อครับ
ก้อยว่าซอยหยังซะได้ลืม
ซอยนิวพลาซ่าครับตลาดนิวพลาซ่า
นิว บอกหลายเสียกันลืมหลายเสียมากินเนี่ยก้อยเนื้ออยู่ตลาดนิวพลาซ่าเนี่ยมา เนี่ยเลิศสมันแก่นซอยตลาดนิวพลาซ่าเนี่ยลาบเนื้อพุ่นน่ะลาบเนื้อตอนแบบแรงๆผัวกันนั่งข้างๆนี่แหละผัวกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวมาเบิ่งข่อยเด้อเฒ่าเจ้าสิอยากน้ำข่อย จะมีไง โอ้มันเลิศสมันแก่นซะเลยเดี๋ยวนี้ แซ่บ แซ่บ แซ่บเลย เป็นจะแตบ แบบขมๆไหมจ้ะ ขมๆไหมโอ้พี่น้องเอ้ย คุยคำใหญ่ๆป่ะนะ บู๊หน่อย ผมกับพ่อผมเลยการมันห่อนไง หวานได้ขึ้นสวรรค์ ข้าวเหนียวสองห่อปุ่นดิยันมืออิ่ม ยันมืออิ่มพี่น้องโลภมาก ยันมืออิ่ม มันคนกินหลายไง กินมันหลายมันจะแข็งแรง นะ ดู พี่น้องว่าไง แซ่บ แซ่บ แซ่บเวอร์ ไม่ใช่กินก๋วยเตี๋ยว สุดมากกึดๆเนาะ สิงจมูกกึด เดี๋ยวจื้อ คำเก่าตีหัวหมาตายเนาะ แซ่บ อยู่ซอยนิวพลาซ่าเด้อมากินเป็นเนี่ยแซ่บแซ่บเด้อ เอาพี่เอาไปที่จริงแล้วไม่ใช่เหรอ เลือดถุง แซ่บ ข้าวเพิ่นงามๆมึง ข้าวเหนียว จะคุยคำใหญ่หลาย แต่มันแซ่บ คำเข่าแต่ละคำนี่โว้ยพี่น้องเอ้ย น้ำก็แซ่บอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนกินหยังก็แซ่บอยู่บ้านเฮาน่ะ นั่นเลยสมัยแต่คุยคำใหญ่ๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาปลาเหนียว แซ่บ